สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับครูณเด่นอีกแล้วนะครับกับ Aksorn Learn นั่นเองครับวันนี้ก็ยังคงอยู่กับครูณเด่นในคณิตศาสตร์ป .2 เล่มที่ 2 นั่นเองครับผมวันนี้ครูณเด่นจะพานักเรียนทำแบบฝึกหัดนะครับโอเคนะก็คือในส่วนของการคูณจำนวนที่มี 1 หลักกับจำนวนที่มี 2 หลักนั่นเองซึ่งครั้งก่อนเนี่ยครูณเด่นคนนี้แหละสอนไปแล้วถูกไหมฮะซึ่งคาดว่านักเรียนหลายคนเนี่ยน่าจะจำได้แต่บางคนก็อาจจะลืมไปแล้วดังนั้นครูขอทวนให้เป็นนิดๆหน่อยๆแล้วกันนะครับมาดู ครั้งก่อนนะครูสอนว่าอ่ะเอานี้ก่อนก็คือครูบอกว่าเอาจำนวน1หลักไปคูณกับอะไรครับ10 20 30ไปจนถึง90นั่นเองดังนั้นครูขอยกตัวอย่างให้ดูนะ สมมุติครูเอา4ครับไปคูณกับ20ครูบอกนักเรียนว่าไงครับ ก็คือเอาจับเนี่ย ไม่ต้องดูเลข0จับ4คูณกับ2ได้เลยซึ่งสูตรคูณต้องมาแล้วนะ4คูณ2เท่าไหร่ครับ4คูณ2ได้8แล้วก็ให้นักเรียนเติม0ต่อท้ายไปอีก1ตัวก็คือตัวนี้เติมลงไปนั่นเองโอเคนะฮะดังนั้นนักเรียนจะได้ว่า4คูณกับ20ของนักเรียนเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ80นั่นเองโอเคนะครับซึ่งอันเนี้ยนักเรียนเรียนไปแล้วครั้งก่อนนะครับโอเคนะซึ่งครั้งก่อนครูก็สอนเรื่องการคูณแบบแนวตั้งบ้างทีนี้ครูสอนแบบแนวตั้งแต่ยังไม่ทดนะยังไม่ทดยังไงฮะมาดู ซึ่งครั้งก่อนนะครูสอนแบบยังไม่ทดอ่ะครูขอวางตรงนี้ให้นิดนึงนะครับ มาดู เช่นครูบอกว่าครูเอา24ไปคูณกับ2ครับนี่ คำตอบของนักเรียนได้เท่าไหร่นะฮะมาดูตรงนี้24ครับคูณกับ2ซึ่งตรงนี้ครูต้องแบ่งก่อนให้มันอยู่ในหลักหน่วยกับหลัก10นะอันนี้ครั้งที่แล้วนะครับมาดู หลักหน่วยกับหลัก10ครูขอแบ่งแบบนี้นะครับ สร้างตารางให้เลย นี่อ่ะตรงนี้ครูให้เป็นหลักหน่วยนะครับตรงนี้ครูให้เป็นหลักหน่วยนะและตรงนี้ครูให้เป็นหลัก10นั่นเองครับมาดูโอเคนะ ดังนั้นตรงนี้ครับนักเรียน24คูณกับ2นักเรียนก็เอา4ตรงนี้มันอยู่ในหลักอะไรลูกหลักหน่วยก็ไปวางลูกเป็น4แล้วก็2อยู่ในหลัก10ก็ไปวางครับนี่แบบนี้คูณกับใครเอ่ยคูณกับ2มีตัวเดียวอยู่ในหลักหน่วยนักเรียนก็ไปวางในหลักหน่วยนั่นเองคูณกันแบบนี้นั่นเองโอเคนะครับต่อไปครูเคยสอนนักเรียนไปแล้วว่าให้จับหลักหน่วยคูณกับหลักหน่วยก่อนก็คือตัวนี้คูณกันก่อน4คูณ2สูตรคูณต้องมาครับ4คูณ2ได้8นั่นเองครับดังนั้นจะอยู่ในหลักหน่วยเนาะเป็น8ต่อมานักเรียนก็ต้องเอาหลักหน่วยไปคูณกับหลัก10แบบนี้ครับก็คือเอา2ไปคูณกับ2 2คูณ2สูตรคูณโลกเป็น4นั่นเองเก่งมากครับนักเรียนเก่งมากดังนั้นตัวนี้ได้4ต้องวางมันอยู่ในหลัก10ซึ่งครั้งก่อนเนี่ยครูอธิบายไปแล้วว่า4ตัวนี้อยู่ในหลัก10จะมีค่าเท่ากับ40แล้วก็8ตัวนี้อยู่ในหลักหน่วยจะมีค่าเท่ากับ8แต่นักเรียนเอามารวมกันจะมีค่าเท่ากับ 48 หรือนักเรียนจะเห็นว่าเนี่ยเราเขียนเป็นอะไรนะลูก48 อยู่แล้วโอเคนะโอเคนะฮะซึ่งจากครั้งก่อนเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะมาทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมกันโอเคนะอ่ะดังนั้นถ้านักเรียนพร้อมแล้วจำได้แล้วว่าครูสอนอะไรไปบ้างในครั้งที่แล้วนะครับวันนี้ก็มาเริ่มกันกับแบบฝึกหัดข้อที่ 1 กันเลยมาดูครับ ข้อที่ 1 ข้อนี้นะมาดูครับเขาบอกว่า พิจารณารูปแล้วเติมจำนวนแสดงการคูณลงในช่องว่างให้ถูกต้องนั่นเองอ่ะมาดู ข้อที่ 1 ครับมีเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นช่อดอกไม้แล้วกันครูใช้ว่าช่อดอกไม้นะครับตรงนี้เขาเขียนเลขอะไรลูกหนูดู10ครับหมายความว่ามีดอกไม้อยู่10ดอกนั่นเองตรงนี้ก็มีดอกไม้อยู่10ดอกอีก10ดอกครับโอเคนะดังนั้นหมายความว่าใน1กลุ่มที่เขาวงมาให้นักเรียนเนี่ยมันจะมีดอกไม้อยู่กี่ดอกครับผม30ดอกนั่นเองดังนั้นนี้นะจะ มีดอกไม้อยู่30ดอกนั่นเอง และกลุ่มที่2ก็จะมีดอกไม้อยู่เท่าไหร่ลูก30ดอกเท่ากันเลยกลุ่มที่3ก็จะมีดอกไม้อยู่ทั้งหมด30ดอกและเช่นเดียวกันลูกกลุ่มที่4ก็จะมีดอกไม้อยู่ทั้งหมด30ดอกครับผมโอเคนะทีนี้ถ้านักเรียนจำได้เรื่องการคูณครูบอกแล้วว่านักเรียนต้องนับจำนวนกลุ่มมันก่อนว่ามีอยู่ทั้งหมดกี่กลุ่ม กลุ่มที่1ครับกลุ่มที่2กลุ่มที่3และก็กลุ่มที่4ดังนั้นข้อนี้ข้อนักเรียนเขียนเป็นอยู่ในรูปของการคูณนักเรียนจะเขียนได้อะไรลูกเอาจำนวนกลุ่มมาคูณกับจำนวนในกลุ่มนั้นโอเคนะดังนั้นข้อนี้มีกี่กลุ่มครับข้างหลังตอบครูแล้วเก่งมาก4ลูกโอเคเก่งมาก แล้วใน1กลุ่มมีดอกไม้อยู่กี่ดอกลูก30ดอกนั่นเองและนักเรียนทราบแล้วว่ามีอยู่4กลุ่มครับและใน1กลุ่มมีดอกไม้อยู่ทั้งหมด30ดอกนั่นเองนักเรียนก็จะเขียนอยู่รูปการคูณได้ก็คือ4คูณกับ30โอเคนะซึ่งตรงนี้เข้าอะไรครับ เลข1หลักคูณกับ10 20 30ไปถึง90นั่นเองนักเรียนทำไงลูก จับ4คูณกับ3ก่อนเลยนี่สูตรคูณต้องมาแล้วนะลูกนะ4คูณกับ3 4คูณ3เป็น10เท่าไหร่ลูก15ไม่ใช่ใครตอบ15ลูกไม่ใช่4คูณ3เป็น12นะลูกนะ12ลูกแล้วก็ให้นักเรียนเติมอะไรลงไปเติม0ลงไป1ตัวนั่นเองครับผมโอเคนะแล้วนักเรียนทราบแล้วว่า4คูณ3ของนักเรียนเนี่ยเป็น100โทษ4คูณ30ของนักเรียนเป็น120นั่นเองครับอันนี้ทันเนาะอันนี้เรื่องเก่านะครับไม่ได้ยากตรงไหนเลยโอเคนะอ่ะทีนี้ขอไปต่ออีกนิดนึงครับนี่ตรงนี้ ครั้งก่อนนักเรียนฝึกทำตรงนี้กับครูไปแล้วแต่ยังไม่เยอะวันนี้มาฝึกทำเพิ่มนะครับโอเคนะอ่ะมาดูครับตรงนี้ขอข้อที่2ครับนักเรียนเขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยแสดงวิธีการหาผลคูณ โดยเติมเลขโดดลงในตารางหลักโอเคนะฮะเลขโดดบางคนงงเลขโดดเลขโดดคืออะไรหรอก็คือเลข0ถึงเลข9นั่นแหละที่นักเรียนเข้าใจนะครับโอเคนะเอามันมาเติมดังนั้นตรงนี้ครูขอเขียนก่อน2คูณกับ 14ครูถามว่าจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะนักเรียนสลับที่การคูณก่อนจะมีค่าเท่ากับ14คูณกับ2ได้ไหมลูก ได้ครับเท่ากันเลยเท่ากันเป๊ะเลยนักเรียนจำสลับที่การคูณที่ครูสอนไปได้เนาะโอเคนะอ่ะดังนั้น2คูณ14จะมีค่าเท่ากับ14คูณกับ2เอาตรงเนี้ยไปใส่ครับในตารางหลักแล้วนักเรียนตอบครูโลก4อยู่ในหลักไหนหลักหน่วยโอ้ข้างหลังตะโกนมาเสียงดังมากใส่4โลก1อยู่ในหลักอะไรโลกหลัก10โลกใส่ไปจ้าโอเคนะแล้วก็คูณกับเลขอะไรครับคูณกับเลข2ซึ่ง2มีอยู่ตัวเดียว2ตัวนี้มันอยู่ในหลักหน่วยนั่นเองโอเคนะนักเรียนก็2ไปใส่ตรงนี้ได้ไหมลูก ใครใส่ตรงนี้ได้ไหมไม่ได้ข้างหลังอย่าทำนะลูกไม่ได้ลูกไม่เอาหลักอะไรลูกหลักหน่วยดังนั้นนักเรียนต้องไปใส่ในหลักหน่วยครับผม ไปใส่ตรงนี้นะ เชิบตรงนี้ครับโอเคนะเลข2ทีนี้พอนักเรียนใส่ปุ๊บนักเรียนก็เข้าวิธีการคูณแล้วครับทีนี้ ถ้าจำได้เมื่อกี้ครูเพิ่งบอกไปคูณยังไงนะครับ จับหลักหน่วยคูณหลักหน่วยก่อนนี่4คูณ2สูตรคูณโลกเป็น8นั่นเองเก่งมากใครตอบครูเมื่อกี้ยกมือแล้วโอ้โหสุดยอดมาก4คูณ2เป็น8ครับโอเคนะต่อไปนักเรียนก็หลักหน่วยคูณกับหลัก10โลกนี่ นักเรียนเห็นเลขอะไร2คูณกับ1โลกได้ เสียงดังฟังชัดมากตอบ2นั่นเอง ดังนั้น บอกไปแล้วลูก2อยู่ในหลัก10มีค่า20 8อยู่ในหลักหน่วยมีค่า8รวมกันเป็น28โอเคไหมลูก หรือนักเรียนดูตรงนี้ได้เลยนะเขาเขียนออกมาเป็นเลข2ติดกับ8ก็คือ8อยู่ในหลักหน่วยโลกและ2อยู่ในหลัก10ก็มีค่าเท่ากับ28นั่นเองนักเรียนไปตอบ28เขียนเป็นภาษาไทยเขียนเป็นเลขไทยก็ได้ลูก28นั่นเองลายมือครูอาจจะไม่ค่อยสวยลูกนะ มาดูนะเดินข้อที่1ผ่านไปลูกข้อ2มาเลยครับผมโอเคนะข้างหลังทันไหมลูก ตอบเพื่อนลูกเก่งมากข้างหลังบอกทันนะโอเคนะขอไปข้อที่2นะลูกนะมาดูลูก มาดูครับข้อที่2 11คูณกับ5มาครับข้อนี้11คูณกับ5นักเรียนอย่าลืมเอาตัวเลขโดดของมันเนี่ยเอาเลขโดดของมันนะฮะไปใส่ในหลักแต่ละหลักให้ถูกต้อง1ตัวนี้หลักหน่วยเติมครับนี่1ตัวข้างหน้าหลัก10ใส่ครับเริ่มคล่องขึ้นยังบางคนบอกเริ่มคล่องขึ้นแล้วกลับไปฝึกนะครับโอเคนะต่อไปคูณกับเลขอะไรลูกเลข5 5มีตัวเดียวอยู่ในหลักหน่วยนั่นเองเก่งมาก ดังนั้นจะได้ว่า11คูณกับ5นะครับโอเคนะจำที่ครูสอนได้ไหมเอ่ยข้างหลังลูกคูณตัวไหนก่อน ไว้ สุดยอดมากลูกดังนั้นจับหลักหน่วยคูณกันก่อน1คูณกับ5มีค่าเท่ากับ5นั่นเอง ครูย้ำอีกทีหนึ่งนะนักเรียนคนไหนที่ยังท่องสูตรคูณไม่แม่นครูย้ำเลยนะครับอยากเก่งคณิตศาสตร์ไปท่องสูตรคูณให้แม่นๆแล้วหนูจะเก่งมากลูกโอเคนะสู้ๆเชื่อครูลูกเชื่อไหมลูกเชื่อลูก ไปดูด้าน1คูณ5ได้5ลูกเมื่อกี้เชิบต่อไปนักเรียนก็จับหลักหน่วยคูณกับหลัก10ลูกนี่จับ1คูณ5เหมือนเดิมได้เท่าไหร่เหมือนเดิมลูกได้5เหมือนเดิมโอเคนะดังนั้นแต่5ตัวนี้นักเรียนต้องเติมในหลัก10นั่นเองครับผม ดังนั้นคำตอบจะออกมาเป็น50เท่าไหร่ลูก55นั่นเอง ก็ตอบเป็น55นั่นเองครับผมโอเคนะน่าจะได้เนาะ2ข้อโอเคนะฮะทีนี้ ยังไม่สาแก่ใจลูกยังไม่สาแก่ใจมันยังไม่ชำนาญมากพอต้องฝึกทำอีกโอเคไหมลูกขออีกสักนิดนึงได้ไหม พร้อมไหมลูกถ้าข้างหลังใครพร้อมยกมือลูกโอ้โหเกลียวกราวลูกนะไม่ต้องแย่งกันตอบลูกนะพร้อมแล้วเนาะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปทำแบบฝึกหัดกับครูณเด่นต่อเลยครับผม มาแล้วครับผมโอเคนะตรงนี้นะฮะอ่ะมาดูครูพานักเรียนมาดูแบบฝึกหัดข้อนี้นะครับเขาถามว่า3คูณ10 3คูณ10โทษ13คูณกับ2นะฮะเท่ากับเท่าไหร่นั่นเองเดี๋ยวนักเรียนครับไหนใครฟังครูไปแล้วเมื่อกี้ครูบอกว่าเอาเลขโดดไปเติมในหลักให้ถูกต้องนั่นเอง3ตรงนี้ครับอยู่ในหลักอะไรเอ่ยตรงนี้3อยู่ในหลักหน่วยเอาไปใส่ครับนี่แล้วก็1อยู่ในหลัก10ครับเอาไปเติมให้เรียบร้อยคูณกับ2ครับนักเรียน2อยู่ในหลักอะไรลูกหลักหน่วยนั่นเองเอาไปใส่อยู่ตรงนี้นั่นเองครับโอเคนะใครจำได้แล้วเมื่อกี้ครูบอกว่าให้เอาอะไรคูณกันก่อนลูกหลักหน่วยกับหลักหน่วยคูณกันก่อนดังนั้นจับ3คูณกับ2ลูกสูตรคูณต้องมาข้างหลังตอบครูลูก3คูณ2ได้6นั่นเองเก่งมากลูกตัวนี้ได้6นะครับแล้วหลังจากนี้ก็คือเอาอะไรต่อลูก เอาหลักหน่วยไปคูณกับหลัก10นั่นเองครับโอเคนะซึ่งหลักหน่วยคือ2หลัก10คือ1ลูก2คูณ1ได้2เก่งมากโอเคนะดังนั้นตรงนี้จะออกมาแล้วมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลูก26นั่นเองโอเคนะไม่ยากใช่ไหมลูกถ้าไม่ยากงั้นครูขอฝึกทำโจทย์อีกสัก 2-3 ข้อแล้วกันเนาะโอเคนะครับตรงนี้เนาะอ่ะมาดูตรงนี้ลูก ชึบ ขอเพิ่มอีกสักนิดนึงนะครับข้อนี้ครูเอาเป็น ตัวนี้14ไม่เอานะลูกนะคูณกับ2แล้วกันโอเคนะครับ ชึบตรงนี้ มาดูขอ14คูณกับ2นะอ่ะนักเรียนเอาไปเติมเหมือนเดิมครับลูกไปเติมนะ4อยู่ในหลัก หน่วยนั่นเองโอเคนะแล้วก็1อยู่ในหลัก10เอาไปใส่ครับ2อยู่ในหลักหน่วยนั่นเองใส่ให้ถูกต้องลูก มาได้ตรงนี้มาแล้วเนาะดังนั้นตรงนี้ครับนักเรียนเอาหลักหน่วยคูณกับหลักหน่วยก่อนนั่นเองดังนั้น4คูณ2ได้8นั่นเองครับโอเคนะ นี่ต่อไปครับครูบอกว่าอะไรเอ่ยนอกจากหลักหน่วยคูณหลักหน่วยเสร็จปุ๊บเอาหลักหน่วยไปคูณกับหลัก10นั่นเองตัวนี้ลูก2คูณกับ1ได้2นั่นเองครับเก่งมากโอเคนะ ดังนั้นนักเรียนคูณมาแล้วว่า14คูณกับ2เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลูกตอบครูชื่นใจหน่อย28นั่นเองข้างหลังทันไหมลูกข้างหลังยกมือหน่อยลูก ข้างหลังบอกทันเนาะโอเคนะครับโอเคนะถ้าข้างหลังบอกทันงั้นขออีกสัก2ข้อได้ไหมลูกทีนี้ครูจะให้เวลาหนูทำโอเคนะลูกนะ มาดูลูก ขออีกสัก2ข้อนะครับมาดูจ้ะ ตรงนี้เอาเป็น32ครับคูณกับ3แล้วกันตรงนี้เนาะ ชึบ นักเรียนพร้อมหรือยังเอ่ย ไหนข้างหลังพร้อมยังลูกครูจับเวลาให้10วิลูกเร็วลูก1 2เฮ้ย หมดเวลาแล้วนะโอเคนะหนูไปฝึกทำมานะลูกแล้วก็มาดูเฉลยพร้อมครูนะครับโอเคนะเดินไปดูดังนั้นใครทำเสร็จแล้วยกมือแล้วนี่เพียบเลยนะโอ้เสร็จแล้วนะเดินมาดูครับ อันดับแรกนักเรียนก็เอาหลักของมันเนี่ยเอาตัวเลขนะครับไปวางในหลักหน่วยกับหลัก10ให้ถูกต้อง2อยู่ในหลักอะไรลูกหลักหน่วยเอาไปวางตรงนี้ลูกนี่ต่อไป3อยู่ในหลัก10ไปวางลูกนี่ได้แล้ว ต่อไป3ตัวนี้ลูกสุดท้ายอยู่ในหลักอะไรเอ่ยอยู่ในหลักหน่วยนั่นเองดังนั้นตัวนี้ก็เติม3ลงไป นี่มาแล้วครับ ใครคูณเสร็จเรียบร้อยแล้วตอบครูลูกเอาหลักหน่วยคูณกันก่อน3คูณ2เป็นสูตรคูณลูกสูตรคูณใครยังจำไม่ได้สูตร3คูณ2เป็น6นั่นเองเก่งมากลูก ครั้งก่อนเรียนสูตรครูณเด่นไปแล้วเนาะโอเคนะครับอย่าลืมไปท่องเพิ่มเติมนะครับต่อไปเอาหลักหน่วยไปคูณกับหลัก10นั่นเองตรงนี้ครับ3คูณกับ3เป็นอะไรลูกเป็น9นั่นเองครับเก่งมาก ดังนั้นนักเรียนจะได้มาแล้วว่า32คูณกับ3ตรงนี้จะออกมาเป็นคำตอบเท่าไหร่ลูก96นั่นเองโอเคนะฮะโอเคนะนั้นครูณเด่นขอข้อสุดท้ายได้ไหมลูกมาลูก ข้อสุดท้าย ขออีกหนึ่งข้อนะครับข้อนี้นะให้นักเรียนฝึกทำแล้วก็ตอบครูณเด่นให้ถูกต้องนะครับมาดู เอา20 3ครับคูณกับ3แล้วกัน นี่อ่ะควยนักเรียนควยเวลานักเรียนนะครับเอาเร็วครับ20วิเร็วเร็วลูกใครเสร็จแล้วยกมือข้างหน้าข้างหน้ายกแล้วนะครับข้างหลังสู้ไหมลูก สู้เขานะมาลูก ดังนั้นข้อนี้จะเป็น23คูณกับ3นั่นเองนักเรียนเอาไปใส่ในหลักให้ถูกต้องนะครับ3ตัวแรกตรงนี้ อยู่ในหลักหน่วยใส่ครับนี่ต่อไป2อยู่ในหลัก10นั่นเองเอาไปใส่ให้ถูกต้องทีนี้มันคูณอยู่กับใครลูกมันคูณอยู่กับ3นั่นเองครับโอเคนะดังนั้น3ตรงนี้อยู่ในหลักหน่วยนักเรียนก็เอาไปใส่หลักในหลักหน่วยมาแล้วจ้า นักเรียนคูณครับเอาหลักหน่วยคูณกับหลักหน่วยก่อน ฟึบมาครับลูกตอบครูลูก3คูณ3เป็น9นั่นเองเก่งมากใครตอบครูลูกเมื่อกี้โอ้โหแสดงว่าหนูไปท่องสูตรคูณมาแล้วเห็นไหมลูกถ้าใครท่องสูตรคูณมาแล้วจะเก่งคณิตศาสตร์ขึ้นไปท่องมานะครับโอเคนะต่อไปก็จับหลักหน่วยคูณกับหลัก10นะครับนี่3คูณกับ2เป็นเท่าไหร่ครับเป็น6นั่นเองเก่งมาก ดังนั้นข้อนี้23คูณกับ3จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น69นั่นเองนักเรียนถูกไหมลูกนะใครถูกยกมือครับโอ้โห ถูกกันยกห้องเลยนะเก่งมากลูกโอเคนะดังนั้นนักเรียนตรงนี้เอาโจทย์แบบนี้ หรือเอาแบบฝึกหัดของหนังสืออักษรนะครับไปทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนักเรียนจะได้เก่งมากขึ้นโอเคนะสำหรับวันนี้มีใครมีคำถามไหมเอ่ยลูกมีไหม ป.2 ลูกมีไหมครับ ข้างหลังมีไหมไม่มีอ๋อรู้เรื่องมากแต่โอเคครับโอเคนั้นถ้ารู้เรื่องแล้วเดี๋ยวครูณเด่นขอตัวลาไปก่อนเนาะอย่าลืมนะครับอยากได้แบบฝึกหัดเพิ่มเติมไปซื้อหนังสือของอักษรนั่นเองคณิตศาสตร์ป.2 เล่มที่ 2 นะครับแล้วเจอครูณเด่นได้ใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education